สนับสนุนโดย ห้า ทศวรรษนิด้า สืบสานพระราชปณิธาน สร้างนักบริหารการพัฒนา ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา วิสตรา ทรีเวย์โปรตีนพลัส ผลิตภัณฑ์ของนม เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced สี่ จี ที่เร็วที่สุดจาก เอ ไอ เอส โรงแรมโคสะ มุ่งมั่นตอบแทนบุญคุณแผ่นดินและในหลวง
อ่าสวัสดี
สวัสดี
อ่า
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีนะครับ
คุณเกียงครับมาเริ่มบรรเลงเพลงกีฬาของเรานะฮะ
สวัสดีครับพี่กนกครับคุณนิราครับ วันนี้มีข่าวใหญ่นะครับเมื่อ
ครับ
ครับ
คืนนี้สกายสปอร์ตทำสกู๊ปว่าตั้งแต่มีฟุตบอลอังกฤษมาเป็นร้อยร้อยปีเนี่ยปีนี้นะครับจะเป็นปีที่อุตสาหกรรมการพนันเนี่ยสูญเสียเงินพนันเยอะสุดตั้งแต่เคยมีมาเลยนะครับ
อืม
เขาใช้คำว่าเป็นการแบบคล้ายๆว่าเป็นเจ๊งแห่งประวัติศาสตร์นะครับ
หมายถึงว่าพวกบ่อนพวกเจ้ามือเจ๊งใช่ไหม
ถ้าเลสเตอร์เป็นแชมป์
อ่
อ่า
นะครับ
า
คือ ห้าพันหนึ่ง เนี่ยมันมีคนไปแทงไว้เยอะนะครับ แล้วก็บ่อนพนันในอังกฤษเนี่ยมันมีหลายสิบแห่งนะ